สวัสดีครับทุกท่าน อิทธิพรมีดหมอนะครับ วันนี้ผมก็นำมีดหมอขนาดพกพามาให้ทุกท่านได้รับชมกันสามเล่มนะครับ ก็จะมีเป็นของหลวงพ่อเดิมแล้วก็หลวงพ่อรุ่งนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต ให้ดูของหลวงพ่อรุ่งก่อนนะครับ มีดหมอหลวงพ่อรุ่งเล่มนี้นะครับ ก็จะเป็นมีดขนาดเจ็ดนิ้วเท่านั้นเอง ด้ามรวมฝักจะอยู่ที่เจ็ดนิ้ว เฉพาะใบสี่นิ้วนะครับ เป็นมีดหมอที่มีคนถามมาเยอะมาก แล้วก็มีรูปแบบที่สวยงามมาก มีความเก่าแก่สวยงามนะครับ มีดหมอหลวงพ่อรุ่งเล่มนี้เป็นมีดหมอขนาดกระทัดรัด เจ็ดนิ้ว ด้ามไม้ฝักไม้เก่าๆเดิมๆ ความพิเศษของมีดหมอเล่มนี้นะครับ ก็คือจะมีตะกรุดอยู่ที่ด้ามนะครับ เป็นตะกรุดใหญ่หนึ่งดอก ซึ่งหายากมากๆ และข้างในนะครับ จะเป็นตะกรุดตอกไว้ให้บนสันมีดถึงเก้าดอก ทุกท่านคิดดูนะครับว่ามีดเล่มแค่นี้ แต่มีตะกรุดฝังอยู่ถึงเก้าดอก และเป็นมีดของหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลด้วย ควรค่าแก่การสะสมมากๆนะครับ พุทธคุณดีเก่าแก่เข้มขลัง มีดหมอหลวงพ่อรุ่งเก่ากว่ามีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ เพราะว่าหลวงพ่อรุ่งท่านสร้างมีดหมอก่อนหลวงพ่อเดิม อย่างมีดหมอเล่มนี้นะครับ ร้อยกว่าปีได้เลยนะครับ ร้อยกว่าๆอาจจะถึงร้อยสิบปีได้ เก่าแก่สวยงาม และใบมีดนะครับ ยังอยู่ในสภาพที่ดี อยู่ในสภาพที่ดีทั้งหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นใบมีด ด้ามหรือฝักนะครับ สวยงามมากนะครับ ถ้าใครชอบใครสนใจก็แนะนำเลยครับ สายหลวงพ่อรุ่ง มีดเล่มนี้นะครับ ควรค่าแก่การพิจารณาเป็นอย่างยิ่ง หาไม่ได้แล้วนะครับ มีดลักษณะแบบนี้ของหลวงพ่อรุ่ง ผมมีแค่เล่มเดียวเท่านั้นเอง ก็ยังคงรอเจ้าของต่อไปนะครับ ใครรู้ตัวว่าชอบอยากได้นะครับ โทรมาหาผมเลยนะครับ มีดหมอหลวงพ่อรุ่งเล่มนี้สวยงามมาก เจ็ดนิ้วเท่านั้นเอง เจ็ดนิ้วใบสี่นิ้วขนาดพกพาผู้หญิงก็พกพาได้นะครับ รัดหวายเก่าๆเดิมๆมีดเล่มนี้สมบูรณ์แบบครับ สมบูรณ์มาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นมีดไร้ตำหนิเลยครับ อ่ะ ต่อไปนะครับ เป็นของหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพ ทั้งสองเล่มนี้ก็สวยงามเช่นเดียวกัน จะเป็นมีดด้ามเก้งและด้ามเขากวางนะครับ อย่างเล่มนี้นะครับ จะทำจากเขาเก้ง สีของเขาเก้งก็จะมีความเข้มกว่าเขากวางเล็กน้อยนะครับ หลายคนไม่รู้ว่ามีดหมอหลวงพ่อเดิม มีด้ามที่ทำจากเขาด้วยนะครับ บางคนอาจจะคิดว่าจะมีแต่ด้ามงาอย่างเดียว อันนี้ไม่ใช่นะครับ มีดหมอหลวงพ่อเดิมก็มีด้ามเขาเก้ง ด้ามกระดูก หรือแม้แต่ด้ามเขากวางนะครับ มีด้วยเหมือนกัน เล่มนี้นะครับก็เป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมขนาดหกนิ้วครึ่งนะครับ ด้ามรวมฝักเฉพาะใบสามนิ้วครึ่ง เล่มนี้ก็สวยงาม แล้วก็เป็นไซส์พกพาด้วย รัดหวายเก่าๆเดิมๆนะครับ หวายเก่าและแห้งมากนะครับ ก่านอันนี้เป็นทองแดงนะครับ เป็นทองแดง ทองแดงเก่าๆ ทองแดงเดิมๆ ทองแดงแบบโบราณโบราณเลยครับ เล่มนี้ และที่สำคัญความพิเศษของมีดหมอเล่มนี้ก็คือ มีรอยจานของหลวงพ่อเดิมด้วยนะครับ เป็นรอยมือของท่านเองนะครับ เห็นกันไหมครับทุกท่าน นี่แหละครับ ความพิเศษของมีดหมอเล่มนี้นะครับ นอกจากเป็นขนาดพกพาแล้ว ด้ามเป็นเขาเก้งก็ยังมีรอยจานของพระเกจินะครับ ก็คือรอยจานของหลวงพ่อเดิม ซึ่งเป็นเจ้าของ อ่า ซึ่ง ซึ่งเป็นคนปลุกเสกมีดหมอเล่มนี้นะครับ เป็นพระเกจินะครับ ที่ว่าเราทุกคนรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ นี่คือลายมือของท่านนะครับ ก็ยิ่งเสริมความเข้มขลังเข้าไปใหญ่ มาชมด้านในนะครับ ด้านในก็จะเป็นลวดลายแบบนี้นะครับ เป็นลายโบราณ เป็นมีดยุคต้นนะครับ เล่มนี้ก็เป็นยุคต้น อายุก็หลักร้อยปีเหมือนกัน เก่าแก่สวยงาม ใบมีดก็สวยอยู่ในสภาพเดิมๆนะครับ ถ้าท่านใดชอบท่านใดสนใจ โทรมาหาผมได้เลยครับ ศูนย์หกสี่เจ็ดสองหนึ่ง ศูนย์เก้าห้าเก้า ชอบเล่มไหน ถูกใจเล่มไหนโทรมาถามกันได้นะครับนี่นะครับ รอยจานชัดๆเล่มเขาเก้งนะครับ ผ่านไป ต่อไปอีกเล่มหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นเล่มนี้ เป็นเล่มเขากวาง เขากวางเล่มนี้ก็สวยงามมากๆ ก็เป็นด้ามไม้นะครับ แล้วก็ เออไม่ใช่ครับ เป็นด้ามเขากวางฝักไม้นะครับ มีรัดหวายเก่าๆเดิมๆสวยเหมือนกัน แต่ว่ามีดเล่มนี้จะเป็นมีดยุคกลางนะครับ ก็คือว่าอายุจะไม่เท่าสองเล่มเมื่อคู่นะครับ เป็นมีดยุคกลางของช่างสอนลายหน้าเกี้ยวนะครับ กันเป็นทองเหลืองนะครับ ทองเหลืองสวยมาก น่าจะเป็นทองเหลืองทองฝาบาทด้วยนะครับ ฝักรัดหวายเดิมๆนะครับ สวยงามนะครับ เก้าสิบกว่าปีครับมีดเล่มนี้ฝีมือช่างสอน ชมด้านในนะครับ ด้านในก็จะเป็นลายหน้าเกี้ยวนะครับ หรือนาคสมพงษ์ ก็มีความเก่าแก่สวยงามนะครับ มีดหมอผมได้มาสภาพไหนผมก็จะปล่อยสภาพนั้นนะครับ ไม่ขัดไม่เช็ดไม่ถูไม่ล้างอะไรทั้งสิ้น อยู่แบบไหนให้เป็นแบบนั้นไปเลย นี่นะครับ แล้วก็จะมียันนะครับ เป็นยันตรีนิสิงเหนะครับ ยันโบราณ ยันมงคล ยันที่นำเขาจะนิยมนำไปขับไล่พูดผีวิญญาณนะครับ ยันตรีนิสิงเห มีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ ขับไล่สิ่งไม่ดีได้ทุกเล่มอยู่แล้วนะครับ หลวงหลวงพ่อรุ่งก็เช่นกันนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นอีกมีดอีกทรงหนึ่งอีกเล่มหนึ่งที่สวยงามนะครับ เป็นของช่างสอนด้วย มีดช่างสอนจะหายากกว่าช่างฉิมนะครับ คือจะมีน้อยกว่า แต่ฝีมือของช่างสอนก็ไม่ได้แพ้ช่างฉิมเลยครับ เป็นช่างที่มีชื่อเสียงมากในยุคกลางของหลวงพ่อเดิมนะครับ ช่างฉิมและช่างสอน และนี่ก็คือหนึ่งในมีดที่ช่างสอนได้ตีไว้นะครับ ใครที่กำลังมองหาผลงานของช่างสอนนะครับ มีดช่างสอนก็แนะนำเล่มนี้เลยครับ สวยงามนะครับ นี่นะครับ วันนี้ก็นำมาให้ดูกันสามเล่ม ก็ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นมีดไซส์พกพานะครับ สำหรับท่านใดที่กำลังมองหามีดเล่มเล็กๆไซส์พกพาแต่พุทธคุณดีก็แนะนำเป็นสามเล่มนี้นะครับ หลวงพ่อรุ่งเจ็ดนิ้ว หลวงพ่อเดิมด้ามเขาเก้งหกนิ้วครึ่งนะครับ ส่วนด้ามเขากวางนะครับ เล่มนี้จะอยู่ที่แปดนิ้วนะครับ เป็นของหลวงพ่อเดิมเช่นเดียวกันนะครับ ก็ขนาดประมาณนี้แหละครับ ที่กำลังดีกำลังน่าพกพานะครับทุกท่าน แล้วก็ผมต้องแจ้งอย่างนี้นะครับว่ามีดหมอของผมนะครับ หรือวัตถุมงคลทุกชิ้นจะไม่มีการเก็บเงินปลายทางนะครับทุกท่าน อันนี้ต้องแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบด้วยนะครับ ไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับ ต้องขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะครับ เพราะว่า มีเหตุผลนะครับทุกท่าน วัตถุมงคลผมเนี่ยมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ ผมไม่ได้มีเป็นร้อยเป็นพันเล่มนะครับ มีแค่หลักสิบเล่มเท่านั้น และ ลูกค้าก็จะมาหาผมที่บ้านอยู่เป็นประจำนะครับ อย่างวันนี้ช่วงบ่ายเขาก็จะมาดูมีดหมอเหมือนกัน หากท่านจะให้ผม ส่งปลายทางเนี่ย แล้วถ้าลูกค้าผมเขาเข้ามาหามาดู แล้วปรากฏว่าผมไม่ไม่มีมีดให้เขาดูอย่างนี้ครับทุกท่าน ผมก็จะเสียโอกาสตรงนี้ ก็อยากให้ทุกท่าน เข้าใจผมตรงนี้ด้วยนะครับ และอีกอย่างหนึ่ง บางทีเราส่งปลายทางไป บางคนไม่รับอย่างเงี้ยครับทุกท่าน ผมเคยมาแล้วนะครับ มีประสบการณ์นะครับ ปรากฏว่าต้องรอของตีกลับ หลายวันมากเลยครับ แล้วก็ทำให้ผมเสียเวลานะครับ ไหนต้องขับรถไปเอาอีกนู่นนั่นนี่นะครับ แล้วก็เสียโอกาสด้วยนะครับ ก็เลยทำให้ผมตั้งเป็นระบบไว้เลยว่า ถ้าท่านอยากได้ให้ท่านโอนเงินมา และผมก็จะส่งของไป แบบนั้นดีที่สุดนะครับ ระบบวัตถุมงคลนะครับ จะเป็นแบบนี้ครับ เงินมาของไปนะครับ หรือไม่ อีกอย่างหนึ่งก็อันนี้ดีที่สุดเลยก็คือการนัดรับ ทุกท่านครับ การนัดรับเนี่ยผมเน้นเลยนะครับ ผมอยู่กำแพงเพชร ถ้าท่านอยู่กำแพงเพชร ท่านบอกผมได้เลย ผมยินดีขับรถไปส่งให้ทุกท่านได้ถึงที่บ้าน หรือจังหวัดใกล้เคียงเช่นนครสวรรค์ ผมก็ไปส่งให้ได้นะครับ เราจะได้เจอกันด้วย จะได้ทำความรู้จักคุ้นเคยกันด้วยนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ อยากจะทำที่สุดก็คือการนัดรับนะครับ เพราะบางคนก็ไม่สะดวกเรื่องไปรษณีย์ ผมเข้าใจครับทุกท่าน การ ที่เราจะบูชาวัตถุมงคลสักชิ้นหนึ่งนอกจากความสวยความงามแล้วนะครับ วัตถุมงคลชิ้นนั้นย่อมมีราคาที่ อาอาจจะสูง นะครับ เช่น กับผมอย่างเงี้ยแน่นอนว่าวัตถุมงคลผมไม่ใช่หลักแสนหลักล้านหรอกครับ แต่ก็เป็นเงินนะครับ ผมก็เข้าใจทุกท่านเหมือนกัน เพราะว่าบางทีผมสั่งของผมก็ ผมก็มีเก็บเงินปลายทางเหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะไม่ใช่กับวัตถุมงคลนะครับ จะเป็นพวกของเครื่องใช้ต่างๆ ผมก็ยัง อยากที่จะเก็บเงินปลายทาง ผมเพราะฉะนั้นผมเข้าใจทุกท่านนะครับ ที่ว่า บางคนอยากเก็บเงินปลายทาง แต่ผมไม่มีให้จริงๆ อันนี้ก็ ก็แล้วแต่ทุกท่านจะพิจารณาเลยครับ ถ้าทุกท่านเชื่อใจผม อ่า ทุกท่านก็ต้องทำตามระบบที่ผมตั้งไว้ก็คือ โอนเงินมาผมไปส่งของให้กับทุกท่านนะครับ ส่งด่วน อี เอ็ม เอส หรือถ้าทุกท่านไม่เชื่อใจไม่ไว้ใจกัน อันนี้ก็ไม่เป็นไรครับ ไม่ว่ากัน เพราะผมก็เข้าใจนะครับ เพราะว่าเงินทองทุกบาทมันมีค่านะครับ หายขึ้นมาหรือถูกหลอกถูกโกงขึ้นมาเนี่ย ก็จะเจ็บตัวกันนะครับ เสียใจกัน แล้วก็จะทำให้ เกิดความโกรธความแค้นกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วแต่ความไว้ใจเลยครับทุกท่าน ผมไม่ก้าวล่วงในสิทธิของทุกท่านนะครับ และก็เข้าใจส่วนตรงนี้เป็นอย่างดีนะครับ เพียงแต่ว่าผมก็ มีระบบของผมเหมือนกันนะครับ ก็ซึ่งว่า ผมก็ต้องป้องกันตัวเองไว้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็แล้วแต่ความเชื่อใจเลยครับ แล้วแต่ความสบายใจของกันและกันนะครับ หรือถ้านัดรับได้ก็จะสะดวกมากนะครับ ใครอยู่กำแพงเพชรหรือนครสวรรค์ผมสามารถไปส่งให้ทุกท่านได้นะครับ หรือทุกท่านอยู่กรุงเทพหรือปริมณฑล เราสามารถนัดเจอกันครึ่งทางได้นะครับ คุยกันได้นะครับ ถ้าใครสนใจยังไงนะครับ แล้วก็อีกคำถามนึง ทำไมถึง ไม่ บอกราคาเสียก่อนเลย อ่า คำถามนี้ก็เป็นคำถามที่ หลายท่านถามมาตลอดถามมาเยอะมากนะครับ ผมจะแจ้งอย่างนี้ครับว่าผมอยากจะบอกราคามาก แต่ด้วยความที่ ผมไม่ใช่คนเดียวในประเทศไทยที่จำหน่าย วัตถุมงคลประเภทมีดหมอนะครับ หรือรูปหล่อของหลวงพ่อเดิม คนอื่นเขาก็จำหน่าย คนอื่นเขาก็ขายเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าเราผมบอกราคาไป ราคาของผมอาจจะไปตัดหน้าเขานะครับ คือคนขายถูกกว่าผมมีไหม ก็มี ขายแพงกว่าผมมีไหม ก็เยอะ ขายเท่ากันกับผมมีหรือเปล่า ก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยจะไม่อยากที่จะมีปัญหากับใครนะครับ ผมก็เลยจะให้ทุกท่านเนี่ยนะครับ คือถ้าท่านอยากรู้ราคาท่านโทรมาถาม ท่านอยากรู้ราคาท่านไลน์มาถาม ผมก็จะตอบให้นะครับ ไม่ซื้อไม่บูชาไม่ไม่เคยว่าเลยครับ ขอให้ทุกท่านโทรมาพูดมาคุยโทรมา ปรึกษากันหรือมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับวัตถุมงคล ผมก็ยินดีแล้วก็ดีใจแล้วนะครับ เพียงแต่ผมจะไม่บอกราคาก็คือว่ามันอาจจะทำให้ เกิดการ เขาเรียกว่ายังไงอ่ะ คืออาจจะทำให้เกิดการไม่พอใจซึ่งกันและกันนะครับสำหรับ เพื่อนร่วมอาชีพนะครับ เพราะว่าบางทีเรา สมมุติว่าเราปล่อยถูกกว่าเขาอย่างเงี้ยเขาปล่อยแพงกว่าเรา แน่นอนว่าทุกคนก็อยากได้ของถูกกว่า แล้วคนที่เขาปล่อยแพงกว่าล่ะครับเขาจะ เขาจะปล่อยได้ยังไง เขาจะขายได้ยังไงถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมก็ต้องให้เกียรติเพื่อนร่วมอาชีพของผมด้วยนะครับ ก็อยากให้ทุกท่านเข้าใจตรงนี้นะครับ ผมไม่ได้หยิ่งนะ ไม่ได้หยิ่งไม่ได้เรื่องมาก ไม่ได้ทำตัวน่ารำคาญนะครับ แต่ผมก็ต้องมีกฎของผมนะครับ นะครับ เราอยู่ได้คนอื่นเขาก็ต้องอยู่ได้เหมือนกันนะครับ เราจะไม่เอาความเห็นแก่ตัวของเรามาทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนนะครับ ทุกท่านครับ อันนี้ก็จะแจ้งไว้นะครับ ถ้าอยากรู้ราคา หนึ่ง ไลน์มาเลยครับ หรือ สอง โทรมาก็ได้นะครับ เบอร์โทรกับเบอร์ไลน์ผมเนี่ยเป็นเบอร์เดียวกันก็คือ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้า เก้า เป็นทั้งเบอร์โทรและเบอร์ไลน์ อยากรู้อะไรโทรมา ใครไม่สะดวกโทรก็ไลน์มาครับ ไม่ซื้อไม่ว่าไม่บูชาไม่บ่นนะครับ คุยกันสนุกสนานจอยๆครับทุกท่าน ครับ ผมก็เป็นคนอย่างนี้แหละครับ นะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้แหละ วันนี้คลิปอาจจะยาวนิดนึง เพราะว่า ก็นอกจากมารีวิววัตถุมงคลแล้วนะครับ ก็จะ มาตอบคำถามในหลายๆสิ่งที่ หลายๆคนถามนะครับ ก็ก็พูดให้เคลียร์ในคลิปนี้เลยก็แล้วกันนะครับว่า เป็นมายังไงนะครับ ทำไมถึง ไม่ตอบคำถามใน YouTube หรือทำไมต้องให้โทร ไปบางคนเข้าใจครับว่าคนเราก็มีหลากหลายเนาะ บางคนก็อยากรู้ราคาเลย อันนี้ก็เข้าใจแต่ผมก็ อยากให้ทุกท่านเข้าใจผมเหมือนกันนะครับ ว่าผมก็มีกฎของผมนะ ถ้าเราอยากถ้าทุกท่านอยากรู้ทุกท่านโทรเอาหรือไลน์เอาจะสะดวกที่สุด แล้วมันก็จะเป็นอะไรที่เป็นส่วนตัวด้วยนะครับ เราจะได้คุยกันง่าย ผมจะได้ส่งรูปให้ได้นะครับ หรือโทรมาก็จะชัดเจนนะครับ จะได้คุยกัน จะได้รู้จักกันไว้นะครับ แชร์ประสบการณ์กัน อันนี้ผมว่าดีที่สุดเลย อย่างน้อยก็ได้ในเรื่องของมิตรภาพนะครับ <coughs> ครับสำหรับวันนี้นะครับก็ วันนี้ก็ ไลฟ์ค่อนข้างนานเลย เป็น ยี่สิบ นาทีได้แล้วนะครับ ก็ ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับทุกท่าน <coughs> ปกติไม่ใช่คนที่จะ มาไลฟ์อะไร เยอะแยะ แบบนี้เลยนะครับ แต่ว่า วันนี้ขอซะหน่อยนะครับ ขอพูดหน่อยในสิ่งที่อยากพูดมานานแล้วนะครับ ขอตอบในสิ่งที่อยากจะตอบนะครับ ก็คือว่าสิ่งที่ทุกท่านชอบถามกันมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ราคาและการเก็บเงินปลายทางนะครับ ว่ามีไหมหรืออะไรยังไงนะครับ ก็วันนี้ก็แจ้ง ให้ทราบอย่าง ครบถ้วนแล้วนะครับนะครับยังไงก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่คอยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมตลอดเรื่อยมานะครับขอบพระคุณมากจริงๆครับ ถ้าไม่มีทุกท่าน ก็ไม่มีผมในวันนี้นะครับก็ขอบพระคุณจริงๆนะครับขอบพระคุณมากเลย ขอบพระคุณด้วยใจเลยนะครับขอกราบขอบพระคุณนะครับก็ ดีใจนะครับที่ว่า ผมก็เป็นช่องเล็กๆแต่ว่าก็มีคนคอยสนับสนุนคอยติดตามคอย support นะครับ ถ้าช่องเล็กๆนี้ทำให้ใครรู้สึกไม่สบายใจหรือพูด อะไรที่เป็นการติดติดขัดขัดนะครับก็ต้องขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ไม่ได้ตั้งใจทำให้ใครขุ่นหมองทั้งสิ้น ไม่ต้องการที่จะมีปัญหากับใครนะครับแล้วก็ไม่ต้องการให้ใครมามีปัญหาด้วยด้วยนะครับ ไม่ต้องการอย่างนั้นเลยนะครับอยากอยู่แบบ เป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันจะดีที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับทุกท่าน ก็ถ้ายังไงก็ถ้าชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับขอบพระคุณมากนะครับขอบพระคุณสำหรับทุกกำลังใจขอบพระคุณสำหรับทุกการกดติดตามนะครับทุกท่านครับมีอะไรเราไปคุยกันที่ ไลน์ นะครับหรือโทรมาคุยกันนะครับ ไม่ต้องถามราคาใต้คอมเมนต์นะครับเพราะผม ไม่ตอบนะครับเพราะว่าตอบไปหมดแล้วว่ามันคือการให้เกียรติเพื่อนร่วมอาชีพนะครับ ถ้าอยากรู้ราคาโทรมาไลน์มานะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับที่ทนฟังกันจนจบนะครับในระยะเวลา ยี่สิบ นาทีนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับมีดหมอสามเล่มนี้เป็นมีดไซส์ขนาดพกพาสวยงามนะครับ ถ้าชอบยังไงก็โทรมาหาผมเลยนะครับขอบพระคุณมากครับทุกท่านสวัสดีครับ